มาจ้ะ มื้อนี้ได้ไข่มดแดง มื้อนี้เราจะมาอ่อมไข่มดแดงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ที่จริงไข่มดแดงจะอ่อมใส่ยานาง แต่ว่ายายม้วนจะบ่อ่อมใส่ยานาง ในครกนี่ก็มีตะไคร้หั่น แล้วก็หัวหอม ตำกันเลยค่ะ ตะไคร้ หอม แล้วก็พริก ไข่มดแดง ไข่มดแดงมันบ่ได้ออกยากเด้พี่น้อง แค่เฮารอให้เขาสุกก็เป็นอันว่าใช้ได้ น้ำปลาไหม ปลาร้า นี่ ถ้าบีบบักนาวลงก็คือใส่ได้เลย เป็นก้อย ใส่เครื่องหอมเครื่องหยังลงไป เป็นก้อยพี่น้อง นี่ ใส่ปลาร้าเสร็จเรียบร้อย แต่สิกินดิบ เพิ่นเอิ้นก้อย บีบบักนาวลงกินเลย
มื้อนี้เราจะมาอ่อมหรืออูจ้ะพี่น้อง อูไข่มดแดง เติม ขาดบ่ได้ ใบผักอีตู่จ้ะพี่น้อง
บ่ยุ่งบ่ยาก เฮ็ดกินง่ายง่าย ถ้าไข่มดแดง อ่อม บ่แม่นแกง อ๋อเจาะ เนี่ย ใส่น้ำพอขลุกขลิก ขึ้นตั้งไฟได้แล้ว เสร็จเรียบร้อย อ๋อไข่มดแดง น้ำอุจุ ชิมก่อน ที่จริงให้ค่อนกว่านี้ โอ้ย อาย อายความฮ้อนถือกล้อง น้ำพออุจุ ได้บ่หลายก็ได้เป็นอ่อม ก็ได้บ่ได้แกงพี่น้อง ประมาณนี้
เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า หน้าตาน่าทานบ่คะมื้อนี้ อ๋อไข่มดแดง